เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะครับว่าหนึ่งในสถานที่บนโลกของเราที่เขาว่ามันลึกลับมากที่สุดจนกระทั่งมีทฤษฎีว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยได้เก็บงำเอาความ dark ต่างๆของโลกเราไว้อย่างมากมายนะครับนั่นก็คือห้องสมุดแห่งกรุงวาติกันหรือว่าเมืองหลวงของพวกชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกกันนะครับเพราะว่ากันว่าณที่นั่นเนี่ยมันจะมีห้องสมุดขนาดใหญ่อยู่อันหนึ่งนะครับซึ่งเขาได้รวบรวมเอกสารเก่าแก่โบราณเอาไว้มากกว่าหลายแสนฉบับเลยที่ได้ถูกวางเรียงกันอยู่ในชั้นวางหนังสืออันยาวเหยียดกว่าหลายกิโลเมตรหรือว่าก็จะมีวัตถุโบราณอันล้ำค่าต่างๆได้ถูกซ่อนเอาไว้อย่างมากมายที่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับซึ่งจะสามารถเข้าไปดูเอกสารหรือว่าวัตถุโบราณต่างๆเหล่านั้นได้คือว่ากันว่าถ้าหากใครจะเข้าไปเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำเรื่องขอกันก่อนครับที่ก็แบบต้องทำยาวเหยียดเลยเพื่อที่ว่าทางวาติกันนะครับเขาจะตรวจสอบดูได้ว่าพวกคนเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามาทำอะไรกันบ้างกับเอกสารและพวกเขาก็จะต้องมั่นใจว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยถ้าหากเขาได้มาเจอความ dark ต่างๆของโบสถ์เขาจะไม่เอาความลับเหล่านี้ออกไปเผยแพร่ด้านนอกนะครับเพราะว่ามันก็จะมีทฤษฎีสมคบคิดมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะว่าทางศาสนาจักรในสมัยก่อนเนี่ยก็มักจะควบคุมชาวบ้านนะครับโดยการป้องกันไม่ให้ความรู้อันก้าวล้ำต่างๆเนี่ยได้หลุดไปสู่มือของชาวบ้านนะเพราะว่าพอชาวบ้านพวกนี้เขาความรู้น้อยแล้วเนี่ยทางโบสถ์ก็จะสามารถ manipulate หรือว่าเกลี้ยกล่อมชาวบ้านให้ได้ทำตามอะไรที่โบสถ์เนี่ยอยากให้เขาทำได้อย่างง่ายมากโดยที่ไม่ขัดขืนนะครับคือไม่ฉลาดเกินไปว่างั้นเถอะซึ่งนอกจากความรู้แล้วนะครับมันก็ยังมีเรื่องราวว่าทางคริสตจักรเนี่ยได้มีการเก็บเอาความลับอันดำมืดต่างๆของโบสถ์เอาไว้ณที่นี่ที่ถ้าหากชาวบ้านรู้แล้วเนี่ยมันจะทำให้องค์กรคริสตจักรนะครับต้องสั่นคลอนแล้วก็เสื่อมเสียอย่างแน่นอนเลยอย่างเช่นว่าโบสถ์ได้ไปวางแผนจะไปตีที่ไหนเพื่อนำเอาความมั่งคั่งมาสู่ศาสนาหรือไปหัวกับใครเพื่อเอาตังมาเข้าคริสตจักรหรือว่าทางโบสถ์เนี่ยได้ไปสังหารใครมาบ้างในนามของศาสนานะครับดังเช่นเรื่องราวอันลึกลับของวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งในนี้เนี่ยแหละครับที่ว่ากันว่ามันได้ถูกเก็บเป็นความลับอยู่ยาวนานเลยจนกระทั่งเรื่องราวนะครับมันเพิ่งได้ถูกเอามาเปิดเผยเมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้วนี่เองที่เรื่องที่ว่านี้มันจะเป็นอะไรสิ่งของดังกล่าวมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับแอดก็เอามาเล่าให้ในนี้แบบละเอียดกันแล้วครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้รายการที่จะนำเอาเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกนะครับมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเลยทีเดียว โดยไอ้ของ dark ๆชิ้นที่แอดได้กล่าวถึงในวันนี้นะครับมันก็จะเป็นของโบราณศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งนะที่ก็คือหัวแม่ชีคนหนึ่งนี่แหละครับในลักษณะของหัวมัมมี่แห้งที่ได้ถูกตัดเก็บเอาไว้ในกล่องโบราณนะครับซึ่งลักษณะของกล่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับสมุดเปิดได้2ด้านนะที่ด้านหนึ่งนะครับก็จะมีหัวของแม่ชีโบะอยู่แล้วหน้าผากของแม่ชีเนี่ยก็จะมีสร้อยกางเขนอันนึงห้อยปะอยู่ที่หัวครับราวกับเป็นการสะกดวิญญาณร้ายอะไรบางอย่าง ส่วนฝากล่องอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีขวดแก้วอะไรอีก2ขวดบรรจุสิ่งของซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญทางศาสนาอีกเนี่ยแหละครับโดยครั้งแรกที่แอดได้เห็นกับเจ้าสิ่งนี้เลยนะก็ต้องขอบคุณแฟนเพจท่านหนึ่งของเรามากครับที่ก็อุตส่าห์ทักมาว่าแอดแอดแอด หนูอยากให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับของประหลาดชิ้นนี้หน่อยนะเพราะได้ข่าวว่ามันก็มีเรื่องราวหลอนๆอยู่เหมือนกันแต่ประเด็นก็คือไอ้ตอนที่แฟนเพจคนนี้แกทักมาเนี่ยแหมดันทักมาเหมาะเหมงด้วยคือคุณเธอทักมาตอนที่เรากำลังนั่งทำโอทีดึกดื่นอยู่ในบริษัทมืดๆคนเดียวนะครับแล้วแบบ ถ้าหากใครเป็นคนจิตอ่อนได้เห็นของชิ้นนี้แล้วก็บอกเลยนะครับว่าหลอนนะ แต่ก็ว่านั่นแหละครับด้วยยิ่งหน้าตาของมันได้ดูหลอนมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ทำให้แอดรู้สึกอยากจะค้นหาเรื่องราวความเป็นมากับของชิ้นนี้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็พอไปหาดูโอ้โห มัน dark มากจริงๆครับก็คือไอ้ต้นกำเนิดของหัวแม่ชีที่ถูกตัดมาดังกล่าวนี้นะครับมันสามารถลากไปได้ถึงในยุคเมื่อเกือบ300ปีที่แล้วหรือว่าเมื่อยุคประมาณช่วงบ้านเราเสียกรุงศรีครั้งที่2นะครับคือกล่าวว่าณตอนนั้นที่ประเทศเยอรมันณเมืองโคเฮนวาร์ดเนี่ย มันก็ได้มีสำนักสงฆ์อยู่แห่งหนึ่งครับซึ่งก็เป็นที่จำพรรษาของพวกนักบวชแล้วก็แม่ชีผู้ที่เคร่งศาสนาอย่างมากนะครับที่ทุกวันในสำนักสงฆ์นี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมของสงฆ์แบบทั่วไปเนี่ยแหละก็คือเผยแพร่ศาสนานั่งสวดมนต์อะไรกันไปจนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งครับที่มีแม่ชีคนหนึ่งนามว่า Sister Josephine Rosenthal เนี่ย ชีก็ได้ปวดท้องขึ้นมาแบบแปลกๆครับคือปวดจนกระทั่งร่างกายตัวนี้อ่อนเพลียหน้ามืดอาหารไม่ย่อยเลยที่ตอนแรกนะครับผู้คนในสำนักสงฆ์เนี่ยก็คิดว่าเธอคงจะอาหารเป็นพิษอะไรธรรมดาเนี่ยแหละก็เลยไปตามหาหมอมารักษาครับแต่หากว่าอาการป่วยเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับคือปวดลากไปจนกระทั่งเป็นเดือนกว่าๆและ ทางสำนักสงฆ์เนี่ยก็เริ่มได้ไปเห็นอะไรแปลกๆบางอย่างของแม่ชีครับก็คือท้องของเธอเนี่ยเขาเริ่มป่องขึ้นครับซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่การปวดท้องธรรมดาแล้วเนี่ยแหละไอ้ปวดท้องที่เธอเป็นอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นการแพ้ท้องเนื่องจากว่าแม่ชีคนนั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อรู้ดังนั้นเนี่ยทางสำนักสงฆ์ก็ลากแม่ชีมาตรวจสอบเลยแล้วก็พบว่าใช่ครับแม่ชีคนนั้นเนี่ยเธอตั้งท้องอยู่จริงๆซึ่งไอ้เรื่องที่ผู้หญิงจะตั้งท้องก่อนแต่งอะไรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฉาวโฉ่มากกับชาวคริสต์ในยุคนั้นเลยนะเนื่องจากว่าชาวคริสต์ในยุคนั้นนะครับก็จะเคร่งมากว่าไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยไปเล่นอะไรซุกๆซนๆบีบๆนวดๆกันก่อนแต่งนะครับยิ่งกับไอ้คนที่ท้องป่องนี่ดันเป็นแม่ชีซึ่งควรจะเป็นอะไรที่รักษาพรหมจรรย์ได้อยู่กับตัวเองด้วยบอกอย่างเดียวครับว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยชีตายฮะแต่ถ้าว่าแม่ชีผู้นั้นนะครับเธอก็กลับทำหน้างงมากแล้วก็บอกว่าไม่นะไม่นะฉันไม่น่าจะท้องนะฉันไม่เคยไปทำเรื่องอะไรบัดสีแบบนั้นมาเลยคือตั้งแต่แม่ชีคนนี้ได้บวชเข้ามานะครับก็ว่ากันว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อุทิศตนให้เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์มาตลอดเลยนะครับคือเรื่องผู้ชงผู้ชายอะไรเนี่ยเธอไม่เคยไปแตะต้องมาเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้สำนักสงฆ์ที่เธออยู่เนี่ยก็ว่ากันว่ามันเป็นสำนักสงฆ์แบบปิดตายด้วยนะครับ คืออันนี้เพื่อจะให้เข้าใจเรื่องนี้แอดต้องขออธิบายวัฒนธรรมของพวกชาวคริสต์ในยุโรปสมัยก่อนนิดนึงว่าที่ยุโรปเนี่ยครับมันจะมีสำนักสงฆ์โบราณที่เขาเรียกว่าคลาวซูล่าอยู่ด้วย ซึ่งมันจะเป็นภาษาละตินแปลว่าการปิดตายอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือข้างในสำนักสงฆ์นั้นเนี่ยมันจะถูกสร้างให้เป็นลูกกรงราวกับคุกเลยครับ เพียงแค่ว่ามันจะไม่ใช่คุกที่เอาไว้ใช้กักกันนักโทษอย่างนั้นนะ หากแต่เป็นลูกกรงของคุกที่ใช้ขังนางชีต่างๆนะครับให้ได้อยู่ในนั้นไม่ออกไปไหนเลย เพราะว่าพวกแม่ชีเหล่านั้นเนี่ยพอเขาได้สาบานตนว่าจะอุทิศตนให้กับพระเจ้าว่าจะไม่เป็นหลั่นล้าที่ไหนแล้วใช่ไหมทางศาสนานะครับก็จะมีมาตรการในการคุมพวกแม่ชีเหล่านี้แหละให้ไม่ได้ไปพบไม่ได้ไปเจอกับพวกผู้ชายข้างนอกยันวันตายเลยครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือความแปลกของเรื่องราวในวันนี้เพราะถ้าหากแบบแม่ชีผู้นี้เธอได้ถูกขังอยู่ในสำนักสงฆ์ปิดตายแบบนี้มาตั้งแต่นานแสนนานเนี่ยเธอจะมีเวลาที่ไหนไปอัดก๊อปปี้กับผู้ชายข้างนอกใช่ไหมครับ แต่ว่าไอเด็กที่อยู่ในท้องของเธอเนี่ยมันก็ฟ้องอยู่นะครับว่าเธอได้ตั้งท้องมาจริงๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบขัดและดูไม่มีเหตุผลกันมากนะครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ไปตรวจพรหมจรรย์ของเธอครับแล้วก็พบว่าโอ้โหแม่ชีคนนี้ยัง like a virgin อยู่นะครับคือ ตรวจมายังไงเนี่ยเธอก็ยังเป็น virgin อยู่ซึ่งก็หมายความว่าเธอได้ท้องทั้งที่เธอเป็นพรหมจรรย์อยู่เนี่ยนะที่เมื่อเป็นแบบนี้นะครับมันก็เริ่มทำให้คนในสำนักสงฆ์เนี่ยคิดกันไปแล้วว่าหรือนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการปฏิสนธินิรมนก็ว่าได้ก็คือการปฏิสนธิแบบบริสุทธิ์ที่ผู้หญิงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีชายใดมาเกี่ยวข้องนะครับแต่อยู่ๆก็ท้องขึ้นมาซะงั้นซึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกเราเนี่ยก็ว่ากันว่ามีเพียงผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้นะครับนั่นก็คือองค์พระแม่มารีหรือว่าองค์หม่าม้าของพระเยซูเนี่ยแหละครับที่เรื่องราวในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณว่าพระเจ้านะครับก็ได้รู้สึกประทับใจกับความดีงามแล้วก็ความบริสุทธิ์ของพระแม่มารีมากเลยครับจนกระทั่งพระเจ้าเนี่ยก็ตัดสินใจจะให้พระแม่มารีเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่จะได้ให้กำเนิดพระบุตรบริสุทธิ์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นเองพอแม่นางชีโจเซฟีนได้เกิดท้องบริสุทธิ์แบบนี้ขึ้นมานะครับทางโบสถ์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเกิดข่าวลือกันให้แซ่ดเลยว่าเฮ้ หรือว่าแม่ชีโจเซฟีนผู้นี้เนี่ยเธอจะเป็นคนดีบริสุทธิ์ที่พระเจ้าได้รับเลือกให้เธอได้ตั้งครรภ์บริสุทธิ์อีกหนึ่งคนที่ถ้าหากเป็นอย่างนั้นแล้วก็หมายความว่าเดี๋ยวเราจะมีพระเยซูเวอร์ชัน 2.0 กำเนิดขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้ my god ที่เมื่อคิดได้แบบนี้นะครับเขาก็แบบแซ่ซ้องฮาเลลูยากันไปใหญ่เลยเพราะหากว่าการมีองค์พระเยซูได้แบบเกิดขึ้นมากับแม่นางโจเซฟีนใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกับว่าในเมืองนั้นนะครับก็จะได้เป็นเมืองที่พระเจ้าเนี่ยรับเลือกให้ด้วยเมืองของพวกเขาก็จะกลายเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์เป็นเยรูซาเล็มในอนาคตกันเลยพระเจ้าจะอวยพรเมืองของเขาแล้วนั่นแหละครับทางโบสถ์แล้วก็ชาวบ้านต่างๆเนี่ยก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอวันที่พระบุตรองค์น้อยเนี่ยจะได้ถูกคลอดออกมาเลยครับแล้วก็เหมือนกับว่าองค์พระบุตรดังกล่าวเนี่ยจะคลอดมาก่อนกำหนดด้วยนะครับ คือแค่เวลาเพียง 8 เดือนเท่านั้นเนี่ยแม่นางชีโจเซฟีนนะครับเธอก็กดร้องกรี๊ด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 แล้วก็ดิ้นพลักอยู่ตรงเตียงหลังจากนั้นเธอก็บลุดลูกของเธอออกมาเลยครับแต่ว่าวันนั้นเองเนี่ยเรื่องเศร้ามันก็ได้เกิดขึ้นนะครับก็คือเหมือนกับว่าในขณะที่เธอกำลังเบ่งลูกออกมาเนี่ยแม่ชีนางนั้นนะครับเธอก็เบ่งแรงไปหน่อยจนกระทั่งเลือดของเธอเนี่ยได้แตกพรากออกมาไม่หยุดแล้วก็เสียเลือดไปจนกระทั่งวิญญาณของนางชีนะครับได้กลับไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากันเลยแต่ทางโบสถ์ก็แบบไม่เป็นไรเพราะว่าทางโบสถ์ของเราตอนนี้เนี่ยก็ได้พระผู้ช่วยให้รอดองค์ใหม่มาแล้วนั่นก็คือองค์พระเยซู 2.0 แล้วก็ไปยืนโชว์กันตามหน้าผาแบบไลออนคิงเลยนะครับแต่พอโชว์ไปเสร็จก็เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมองค์พระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้ไม่มีปิกาจูอ่ะทำไมมันเป็นแค่กีบอูฐเฮ้ย ไอเด็กที่คลอดออกมาจากนางชีนี่เนี่ยไม่ใช่ผู้ชายแล้วเนี่ยนั่นแหละครับมันก็เลยได้เกิดทำให้ทางโบสถ์นะครับปั่นป่วนเป็นการใหญ่เลยเพราะเหมือนกับว่าคนสมัยก่อนนะครับเขาจะเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนอีกชนชั้นหนึ่งเลยนะครับที่จะมีระดับความต่ำมากกว่าผู้ชายมากเลยและพวกเขาก็เลยไม่เชื่อว่าองค์พระผู้ช่วยให้รอดที่จะเสด็จกลับมาเนี่ยจะเสด็จกลับมาในร่างของผู้หญิงด้วยนะครับดังนั้นเองทางโบสถ์ก็เลยมีเกิดการช็อกเป็นการใหญ่สักระยะหนึ่งครับคิดว่าเอาแล้วเราจะทำยังไงกับชะนีน้อยนางนี้ดีแล้วเนี่ยเราจะเอากลับไปให้แม่เขาเลี้ยงแม่เขาก็ตายไปแล้วจะเอาโยนไปให้พ่อของเด็กเลี้ยงเด็กก็ไม่มีพ่ออีกแต่จะเอาไปโยนทิ้งเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นบาปกรรมเจ๊กอักเราเป็นคนในโบสถ์เราไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทางโบสถ์นะครับก็เลยต้องตัดสินใจที่จะรับเอาเด็กคนนี้เนี่ยมาเลี้ยงไว้แล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้เติบโตดำเนินตามรอยคุณแม่ของเธอเลยครับเอามาเป็นนางชีในสำนักสงฆ์ว่างั้นเถอะโดยตั้งชื่อให้แม่ชีลูกผู้นี้ว่ามาเรียแซ่โรเซนไทน์ตามแซ่ของแม่เธอนะครับซึ่งตลอดเวลาที่เลี้ยงมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าแม่ชีลูกคนนี้นะครับเธอก็จะเติบโตมาได้ดีเหมือนคุณแม่ทุกอย่างเลยครับคือเป็นทั้งคนที่ฉลาดเรียนรู้อะไรก็เข้าหัวง่ายหนำซ้ำนะครับก็ยังเป็นแม่ชีที่อุทิศตนให้กับศาสนาแบบสุดจิตสุดใจด้วยครับคือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแม่ชีลูกคนนี้นะครับก็ได้อยู่ปิดตายในสำนักสงฆ์นี่แหละไม่ได้ออกไปไหนเลยวันๆก็เอาแต่สวดมนต์หาพระเจ้าบอกกับตัวเองว่าข้าจะเป็นเจ้าสาวขององค์พระคริสต์นะจนกระทั่งทางโบสถ์นะครับเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าแม่ชีลูกผู้นี้เนี่ยเธอจะเป็นพระเยซูคริสต์ในเวอร์ชัน 2.0 จริงๆเพียงแค่ว่าเป็นพระเยซูคริสต์ที่มาในเวอร์ชันผู้หญิงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าทางโบสถ์ก็เลยเริ่มเหมือนมีแผนที่จะเชิดชูเธอขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าชิชะอนิจจังครับในขณะที่เรื่องราวมันเหมือนกำลังจะปรับไปในแง่ดีนะอยู่ๆแม่ชีลูกผู้นี้นะครับก็เกิดมาป่วยเป็นโรคอะไรปริศนาขึ้นอีกครับที่ไม่ว่าจะตามหมอคนใดมารักษาเนี่ยโรคนั้นนะครับก็ไม่ได้หายไปเลยจนกระทั่งในที่สุดนะครับนางชีลูกผู้นั้นก็แบบ นอนขาดใจตายไปบนเตียงเมื่อเธอได้อายุ 33 ปีนั่นเอง แต่ทว่าไอการตายของเธอไปครั้งนี้เนี่ยแทนที่ทางโบสถ์จะเสียใจนะครับ ทางโบสถ์ก็กลับเห็นว่ามันเป็นนิมิตหมายอันดีจากเบื้องบนครับ เนื่องจากว่าไออายุที่แม่ชีลูกผู้นี้ได้จากไปเนี่ยมันเป็นอายุ 33 พอดีครับ ซึ่ง 33 นี้เนี่ยมันจะเป็นอายุที่ตรงกับช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์นะครับได้สิ้นพระชนม์ลงบนไม้กางเขนเลย ทางโบสถ์ก็เลยคิดว่าโอ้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 เอาแล้วนี่ไงนี่ไงมันเป็นนิมิตหมายใหม่จากพระเจ้าจริง ๆ ด้วย แม่ชีลูกคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นพระเยซูเวอร์ชั่น 2.0 จริง ๆ ที่เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับ ทางโบสถ์ก็ทำยังไงล่ะ ทางโบสถ์นะครับก็ตัดหัวเธอออกมาแล้วก็มาใส่เป็นของบูชาในกล่องซะเลย คือแบบเฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย ซึ่งไอ้เรื่องเล่าในตรงนี้นะครับ มันจะมีเวอร์ชั่น dark dark อยู่ด้วยครับ คือเขาบอกว่าเอาจริง ๆ แล้วสาเหตุที่แม่นางชีลูกคนนั้นได้ป่วยตายไปอย่างปริศนาเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรธรรมดาหรอกนะครับ แต่หากเป็นว่าแม่ชีลูกผู้นั้นเนี่ยได้โดนวางยาครับ ซึ่งไอ้คนที่สั่งมาวางยาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่น ก็คือสำนักคริสตจักรกลางเนี่ยแหละ ที่เขาก็จะพยายามทำให้แม่ชีผู้นี้เนี่ยได้ตายทันตอนอายุ 33 หลังจากนั้นก็จะไปสร้างเรื่องว่าเธอเนี่ยคือองค์พระเยซูคริสต์เวอร์ชั่นผู้หญิงยังไงล่ะ เพราะแบบเธอก็เกิดมาจากหญิงพรหมจรรย์ใช่ไหมนอกจากนั้นเธอก็ยังมาตายอายุ 33 เหมือนกับพระเยซูนี่คือแบบเรื่องนี้โคตร dark เลย ที่พอเรื่องนี้มันได้จบไปเสร็จนะครับ ทางโบสถ์นี้เนี่ยก็เลยได้นำเอาชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายเธออย่างเช่นส่วนหัวนี่แหละ มาดองเป็นมัมมี่แล้วก็ทำเป็นวัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาให้คนเขาได้บูชากันนะครับ แต่หากว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นี้นะสิ เพราะหลังจากที่แม่ชีลูกผู้นี้เธอได้ตายไปแล้วนะครับ มันก็มีเรื่องหลอนๆได้เกิดขึ้นอยู่อีก2อย่างเลย ก็คืออย่างแรกนะครับ หลังจากที่แม่ชีลูกคนนี้ได้จากไปเนี่ยเขาก็มีการนำเอาร่างของเธอนะครับ มาตรวจสอบอะไรบางอย่างนั่นแหละจนกระทั่งพบว่าแม่ชีคนนั้นเนี่ยเธอไม่ได้จากไปแค่คนเดียวนะ แต่เธอได้จากไปถึง2คนครับ เพราะว่าในท้องของเธอตอนที่ตายเนี่ยก็ยังได้มีบุตร ซึ่งเป็นลูกที่เกิดขึ้นมาจากการไม่ได้ปฏิสนธิกับผู้ชายเหมือนกับแม่ของเธอเลยครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็ไม่ได้คลอดลูกออกมาแล้วเพราะแบบชีแม่เธอก็มาดันด่วนจากไปก่อนใช่ไหมครับ ว่าแต่ทำไมอยู่ๆเธอถึงมีลูกขึ้นมาทั้งๆที่ไม่ได้ไปเล่นอะไรกับผู้ชายได้ละเรื่องนี้เดี๋ยวแอดขอแปะเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในตอนภายหลัง กับอีกเรื่องหลอนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่แม่ชีลูกคนนี้ได้ตายไปนะครับ มันก็เกิดเรื่องหลอนคลาสสิกขึ้นมาในโบสถ์แห่งนั้นเลยครับ ก็อย่างเช่นว่ามีคนเนี่ยได้เห็นวิญญาณของนางชีลูกนะครับ มาเดินเที่ยวไล่เที่ยวหือเดินพุ่งทะลุกำแพงเข้าออกโบสถ์อยู่ หรือว่างๆเนี่ยมันก็จะมีคนได้ยินเสียงสวดมนต์ออกมาจากห้องสวดมนต์ทั้งๆที่ว่าในห้องนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้มีใครอยู่เลยนะ ก็คือแฮชแท็กผีแค้นคลาสสิกทั่วไปเนี่ยแหละ ที่คนเขาก็ไปตีความว่าผีจากชีลูกผู้นี้เนี่ยก็ได้แค้นใจกับพวกพระต่างๆ ในสำนักสงฆ์ที่ตำตมไปวางยาเธออะไรพวกนี้กัน ก็เลยได้ลุกขึ้นมาหลอกให้คนในสำนักสงฆ์เขาได้หัวโกรนกัน ซึ่งว่ากันว่าไอ้ความแค้นเหล่านี้นะครับนับวันเนี่ยมันก็ยิ่งมีมากขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยครับจนกระทั่งในที่สุดนะครับความแค้นของนางชีผีลูกผู้นี้นะก็ได้มาทำให้สำนักสงฆ์ดังกล่าวนะครับเกิดไฟไหม้วอดวายกันจนกระทั่งคนข้างในเนี่ยตายห่าตายโหงกันหมดเลยนะครับ แต่ทว่าเมื่อหลังจากที่ไฟมันได้คลอกมอดสำนักสงฆ์ลงหมดนะครับแล้วมันก็มีคนเข้าไปสำรวจดูในสำนักสงฆ์นี้เนี่ยพวกเขาก็พบว่า หัวของนางชีที่ได้ถูกเก็บอยู่ในกล่องเป็นแบบของศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะมันก็ไม่ได้โดนไหม้หรือว่าไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับผู้คนก็เลยได้ทึ่งมากว่าเอาแล้วเอาแล้วอาถรรพ์มีจริงแน่เลยหลังจากนั้นก็มาทำพิธีสะกดผีเลยแล้วก็เอาไม้กางเขนเนี่ยมาปะหัวแม่ชีนั้นเพื่อเป็นการปิดผนึกเลยนะครับหลังจากนั้นเรื่องเล่าต่อๆมาก็จะบอกว่าหัวของแม่ชีคนนั้นนะครับก็ได้ถูกส่งต่อกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่หลายมือเลยจนกระทั่งอีกหลายร้อยปีต่อมาเนี่ยมันก็มีการไปค้นพบกับหัวแม่ชีคนเนี่ยอยู่ในร้านขายของเก่าอันนึงครับโดยนักวิทยาศาสตร์ผู้หนึ่งเนี่ยแหละ ที่นักวิทยาศาสตร์ผู้นั้นไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหัวของแม่ชีนี่ว่าเธอเนี่ยเป็นหญิงที่ได้ให้กำเนิดลูกโดยที่ไม่ได้ปฏิสนธิอะไรกับผู้ชายมาเลยนะนักวิทยาศาสตร์ผู้นั้นนะครับก็เลยคิดอยากจะเอาชิ้นส่วนหัวของแม่ชีเนี่ยมาพิสูจน์อะไรทางวิทย์หน่อยเพื่อดูว่ามันจะมีคำอธิบายอะไรอยู่เรื่องหลังเบื้องราวที่แบบเธอสามารถท้องโดยที่ไม่มีผู้ชายได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพี่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นแกไม่กลัวเลยครับว่าเดี๋ยวจะมีคำสาปอะไรมาตามหลอนนะแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับสุดท้ายแล้วพอเขามีการทดลองตรวจโครโมโซมตรวจ DNA อะไรจากในหัวนี่นะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่ชีลูกผู้นี้นะครับเธอเนี่ยอาจจะเป็นหญิงที่มีความผิดปกติของร่างกายชนิดหนึ่งอยู่ก็ได้ที่มีชื่อว่า True Hermaphroditism หรือว่าภาวะกระเทยแท้นะครับซึ่งว่ากันว่าถ้าใครก็ตามที่มีความผิดปกติชนิดนี้เนี่ยร่างกายของคนคนนั้นนะครับก็จะมีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกันเลยครับคือหมายความว่าจะมีทั้งหอยทั้งกล้วยว่างั้นเถอะซึ่งไออาการนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมอยู่ๆแม่ชีผู้นี้ถึงได้เกิดการตั้งท้องขึ้นมาทั้งที่เธอไม่มีผู้ชายไหนเลยนะครับก็คือ ร่างกายของเธอได้มีการปฏิสนธิกับตัวเองว่างั้นเหรอซึ่งด้วยความที่ว่าไออาการผิดปกติอันนี้นะครับมันสามารถส่งต่อกันผ่านพันธุกรรมได้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่าไอการที่ชีแม่ที่เป็นแม่ของเธอนะครับสามารถตั้งท้องขึ้นมาได้เองมันก็น่าจะเป็นเพราะว่าชีแม่ผู้นั้นเนี่ยก็มีอาการผิดปกติอย่างเดียวกันนี่แหละครับซึ่งไอเรื่องการที่คนเราสามารถปฏิสนธิกับตัวเองได้โดยที่ไม่มีคู่ตรงข้ามเลยเนี่ยอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่าเพราะแบบ จากที่แอดพอจะรู้มานะครับถึงแม้ว่าผู้หญิงคนไหนเขาจะมีอาการผิดปกติแบบว่าเป็นภาวะกระเทยแท้ก็ตามนะครับพวกเธอเนี่ยก็จะมีเพศที่แท้จริงอยู่ในตัวเองเพียงแค่เพศเดียวครับก็คือสมมุติว่าเกิดมาแล้วมีทั้งหอยทั้งกล้วยติดอยู่กับตัวใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งของอันนึงนะที่ไม่สามารถใช้การได้จริงครับคืองอกมาเป็นแค่เครื่องประดับว่างั้นเถอะ ก็เลยทำให้ไอการปฏิสนธิด้วยตนเองนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะคือคนนะไม่ใช่ดอกไม้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็เลยต้องขอให้เพื่อนๆที่เป็นผู้แพทย์หรือว่าจบหมออะไรมาเนี่ยช่วยคอมเมนต์ด้านล่างเป็นวิทยาทานให้หน่อยแล้วกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้ด้วยเหรอ แต่ว่าถึงแม้ว่าแอดจะไม่รู้ก็ตามนะครับว่าในเรื่องการแพทย์ที่แท้ทรูมันจะเป็นยังไงทว่าแอดก็สามารถรู้ได้อย่างหนึ่งครับว่าไอหัวแม่ชีที่มันได้อยู่ในกล่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง fake ล้วนๆครับโอ้ yes คือตอนแรกเนี่ยเราก็แบบเชื่อเรื่องราวนี้แบบจริงจังเลยนะแบบโหมันมีแม่ชีอะไรเกิดขึ้นมาในโบสถ์เกิดการหั่นหัวแม่ชีแบบนี้ด้วยเหรอจนกระทั่งแอดไปเอะใจอะไรกับความผิดปกติหลายอย่างของตัวเนื้อเรื่องนี้มากเลยครับอย่างเช่นไอ้เรื่องการปฏิสนธิกับตนเองได้เนี่ยแหละแล้วก็เลยลองไป search ดูนะครับว่าไอ้สำนักสงฆ์ดังกล่าวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันมีจริงหรือเปล่าแล้วไอ้หัวแม่ชีที่ว่าเนี่ยเธอชื่ออะไรเธอเคยมีตัวตนยังไงประวัติยังไงนะครับจนการ search ครั้งนี้เนี่ยมันก็นำพาแอดไปสู่เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งครับที่ก็เหมือนกับว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สร้างของจำลองแนวแบบสัตว์ในโลก dark ๆขึ้นมานะครับคือแบบมีการนำเอาศพลิงมาต่อเขาแล้วก็บอกว่าศพนี้เนี่ยมันเป็นตัวสัตว์ประหลาดในตำนานอะไรแบบนี้เยอะแยะกันไปนะครับที่แบบพอสร้างเสร็จออกมาเนี่ยมันก็ดูเหมือนจริงด้วยแล้วพอเขาสร้างเสร็จเขาก็มีการแต่งเรื่องใส่เข้าไปให้ของเหล่านั้นด้วยครับซึ่งหัวนางชีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาแล้วก็แต่งเรื่องแม่ชีเหล่านี้ใส่เข้าไปเนี่ยแหละครับแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะพอคนที่เขาไม่ได้รับรู้เรื่องราวดังกล่าวแบบนี้มาไปอ่านแค่เรื่องที่เขาได้แต่งเนี่ยก็ดันคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงซะงั้นนะครับหลังจากนั้นก็เอามาเล่าต่อกันในโลกออนไลน์ซะเป็นตุเป็นตะกันเลยทีเดียวแล้วด้วยความที่ว่าไอ้พวกศาสนาจักรอะไรเนี่ยมันก็มักจะมีพวกทฤษฎีสมคบคิดแนว dark ๆเป็นเบื้องหลังเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะครับผู้คนเนี่ยก็เลยเอาไปโยงกันซะมั่วซั่วเลยครับว่าแบบมันมีการฆาตกรรมอะไรที่คนได้นำเอาศพของแม่ชีเนี่ยไปบูชากันนะครับซะงั้นไปครับดังนั้นเองคุณน้องคนที่ขอให้แอดทำเรื่องนี้จ๋ารู้แล้วนะว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาแต่ถ้าหากใครมีอะไรสนใจอยากให้แอดทำเรื่องราวแบบนี้นะครับก็สามารถแนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเช่นกันเด้อหรือถ้าใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม แล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย